สวัสดีครับ เอฟ ซี ช่องผู้พันทุกท่านครับ ก็สำหรับคลิปนี้มาเจอกันอีกแล้วนะครับ มีวิธีการนะครับ เกี่ยวกับที่เราจะทำระบบน้ำหยดนะครับ ช่วงนี้ก็เริ่มเข้าฤดูร้อนแล้วครับ ฝนก็ไม่ค่อยตกนะครับ ก็ทำให้หน้าดินหรือต้นไม้ในกระถางของเราเนี่ยเริ่มแห้งเหี่ยว แล้วก็ พื้นดินหรือว่าน้ำในกระถางเนี่ยเมื่อไม่มีเวลารดน้ำก็ทำให้ความชุ่มชื้นหายไปนะครับ ก็วันนี้มีวิธีการที่จะทำให้ต้นไม้ของเราชุ่มชื้นอยู่ตลอดเวลาโดยที่เราจะมา ดี ไอ วาย โดยใช้เนี่ยครับ ขวดน้ำพลาสติกเหลือใช้นี่ก็ขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตรนะครับ ก็ให้น้ำต้นไม้ได้เป็นอาทิตย์ได้เลยเหมือนกัน ก็สำหรับวิธีการนะครับ เดี๋ยวเราไปลองทำกันเลยครับ เราใช้ขวดเนี่ยครับ ในการที่จะใช้ทำระบบน้ำหยด นะครับก็เดี๋ยวก่อนอื่นนะครับ เราก็จะตัดบริเวณก้นขวดออกก่อนเลยครับ การ ตัดก้นขวดบริเวณตรงนี้เลยนะครับ เขาจะมีเส้น ขวด ใต้ก้นขวดอยู่นะครับ เราก็ตัดแบบนี้ให้เขาเปิดได้แบบนี้นะครับ ส่วน ฝาตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะทำการเจาะรูนะครับ ด้วย เหล็กแหลมแบบนี้นะครับ นะครับ เจาะง่ายครับ เจาะประมาณนี้นะครับ ส่วนอีกขวดก็ตัดเหมือนกันครับท่านผู้ชม เรา ลองทำสองขวดนะครับวันนี้ ท่านผู้ชมจะตัดฝาแบบ ตัดออกไปเลยก็ได้ หรือว่าจะตัดไว้ลักษณะแบบนี้เอาไว้ปิดแบบนี้ก็ได้นะครับ ตรงนี้ก็เช่นเดียวกันครับใช้เหล็กแหลม หรือท่านผู้ชมมีตะปูนะครับ ใช้ตะปูก็ได้นะครับ ในการ ที่จะเจาะอย่างนี้นะครับ เจาะง่ายครับ ตะปูหรือว่าใช้หัวแรงจี้ก็ได้นะครับ เมื่อเราเจาะรูได้แบบนี้เรานำสายไฟครับ สายไฟ เศษเหลือๆก็ได้ครับ เนี่ยครับ เมื่อเราเจาะรูก็ให้ได้ขนาดเท่าๆกับสายไฟ เราจะใส่สายไฟอย่างนี้ ใส่ลงไปได้แบบนี้นะครับ เพื่อที่จะเป็นตัวทำระบบน้ำหยดนะครับ เนี่ย ใส่แบบนี้นะครับ หลังจากตรงนี้นะครับเราก็ ตัด เนี่ยแบบนี้นะครับ ตรงนี้ก็ ปอกสายไฟไว้ครับ นี่ก็จะได้ แบบนี้นะครับ สำหรับขวดที่เราตัดไว้นี่นะครับ เอาสายไฟเนี่ยมาใส่ไว้แบบนี้ เนี่ยนะครับ อ่าอันนี้ก็เหมือนกันนะครับ ใช้สายไฟเนี่ยครับ ตัดแล้วก็ ครับ ปอกทั้งสองด้านครับ เมื่อได้แบบนี้แล้วก็ เนี่ยครับใส่แบบนี้ครับ นะครับ กาวร้อนบีบใส่ลงไปครับ ใส่ไว้สองอันเลยครับ นี่ครับ กาวร้อนอุดไว้ตรงนี้นะครับ สำหรับขวดนะครับที่ เราตัดไว้เนี่ยนะครับเราก็จะใช้ลวดนะครับ ในการที่จะมา รัดนะครับเพื่อที่จะ ทำเป็น ตัวที่เราจะใช้แขวนนะครับ เนี่ย เรามัดไปกับตรงนี้นะครับมันก็จะไม่หลุดแล้วครับเนี่ย เราทำที่แขวนนะครับ เอามาดูครับเรียบร้อยครับสำหรับการติดตั้งนี่นะครับก็ใช้ลวดที่เรามัด บริเวณตรงนี้นะครับ อ่าก็ใช้แขวนแบบนี้นะครับกับเสาไม้ที่เราแล้วก็ตรงนี้นะครับเติมน้ำเรียบร้อยก็เป็นแบบฝาปิดนะครับท่านผู้ชมที่จะไม่เอาฝาปิดจะตัดออกไปเลยก็ได้นะครับ เนี่ยครับก็ระบบน้ำหยดก็เริ่มทำงานนะครับจากที่เราใส่สายไฟเนี่ยนะครับใส่สายไฟลงไปไว้เนี่ยครับ น้ำก็จะค่อยๆหยดลงมาแบบนี้นะครับ ก็จะช่วยให้ต้นไม้ของเรานะครับได้ดินได้สดชื่นทั้งวันโดยระบบน้ำเขาก็จะค่อยๆหยดเพราะว่าเวลาสายไฟที่เขาอยู่ในปลอกสายไฟเนี่ยเขาแน่นนะครับมันก็จะทำให้ น้ำค่อยๆหยดลงมาแบบนี้ นะครับก็เป็นวิธีการง่ายๆเลยครับที่เอาขวดมาทำ ดี ไอ วาย นะครับ น้ำค่อยๆหยดอย่างนี้เลยครับ ท่านผู้ชมคงเห็นนะ นี่ครับ ค่อยๆหยดลงมา ก็อยู่ได้เป็นอาทิตย์ครับจากที่ทดลองแล้วครับก็ ทิ้งไว้แบบนี้ก็ ต้นไม้ของเราสดชื่นทั้งวัน นะครับ จากระบบน้ำหยดเนี่ยนะครับท่านผู้ชมถ้าท่านผู้ชมคิดว่า ระบบน้ำหยดที่เราเห็นอยู่นี้นะครับมันหยดช้าไปนะครับก็ท่านผู้ชมนะครับสามารถใช้ ครีมนะครับดึงลวดเนี่ยครับลวดไอ้เจ้าตัวที่เขา อยู่ในสายไฟนะครับถ้าเราดึง ลวดออกมานะครับก็จะทำให้ความแน่นของ สายไฟมัน คลายลงก็จะทำให้ระบบน้ำนะครับหยดเร็วขึ้นเนี่ยนะครับอันนี้เพียงแค่เอาออกมาเส้นเดียวนะครับก็เนี่ยครับน้ำก็เริ่มหยดเร็วขึ้นถ้าท่านผู้ชมคิดว่าถ้ามัน ยัง หยดไม่ทันใจหรือหยดช้าเกินก็ดึงเจ้าลวดตัวนี้ออกนะครับมันก็จะทำให้ระบบน้ำ ที่เรา ตั้งไว้ก็จะ เร็วขึ้นนะครับในระบบหยดก็จะเร็วขึ้นเพราะความแน่นของสายไฟมันลดลง ก็ใช้วิธีการแบบนี้ได้เลยนะครับ เราก็ติดตั้งเรียบร้อยแล้วครับสำหรับระบบน้ำหยดนะครับ ก็ตรงนี้ก็เป็นที่ปิดเปิดฝาปิดเปิดเติมน้ำได้เลยนะครับนี่แบบนี้นะครับ แล้วก็สำหรับต้นไม้ ที่ปลูกลงดินเราใช้ระบบน้ำหยดแบบนี้นะครับ มาดูครับ น้ำก็จะค่อยๆหยดอย่างเงี้ยครับ ครับ เนี่ย ก็จะค่อยๆหยดแบบนี้นะครับ ถ้าท่านผู้ชมคิดว่ามันหยดช้าไปก็ดึงสายไฟออกเส้นหรือสองเส้นก็จะทำให้ น้ำมันหยดเร็วขึ้นนะครับ ก็ถ้าอย่างนี้นะครับอยู่ได้เป็นอาทิตย์นะครับสำหรับระบบน้ำหยดที่ผู้พันทดลองไว้ก็อยู่ได้เป็นอาทิตย์เลยนะครับ ก็ท่านผู้ชมนะครับที่ชมคลิปนี้ก็หวังว่าคงชอบแล้วก็ นำไปใช้ประโยชน์ได้ ก็สำหรับ วันนี้คงมีรายละเอียดให้ท่านผู้ชมได้รับชมเพียงเท่านี้ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ให้ช่องผู้พันขาประจำด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ก็สำหรับวันนี้สวัสดีมากๆครับ